กันให้ชัดเจนนะคะ ใครทำอะไรใครทำอะไรนะคะ เป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมด้วย ที่แบ่งหน้าที่กันหน้าที่เขาเราช่วยกัน เราก็จะรวมเข้ามาร่วมกันรวมของเรา จริงๆเรื่องพวกนี้อยู่ในการทำงานของเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะเราแบ่งหน้าที่กันทำใช่ไหมใครเคลื่อนย้ายรถก็เคลื่อนย้ายรถแล้วก็ใครใช่ CO2 ก็ทำหน้าที่ของตัวเองพอเสร็จเรียบร้อยก็มาทำอะไรต่อพวกนี้มันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่น
ต้องครับ
มันเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือกัน นะคะการอะไรอีกนะ การวางแผน
การมอบหมายงานใดๆนะ
ใช่ใช่การมอบหมายงานการวางแผนพวกนี้ทั้งหมดเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับ
เขาเทคนิคเขาเดินหน้า แล้วเขาก็หลบ นะก็แล้วแต่ช่องแล้วแต่จังหวะว่าใครจะถนัดยังไงนะคะ
สาขาโน้นก็ใช้วิธีถอยหลังรถเมื่อกี้ เข้าช่องเป๊ะไวสวย
การเก็บอุปกรณ์นี่สำคัญนะอย่างอันนี้ผ้าผ้าใบนะ
ครับ
เขาเรียกผ้าอะไร
ผ้าคลุมกันไฟครับ
อย่างผ้าคลุมกันไฟถ้าพับเก็บไม่ดีเวลารื้อนะมันลำบาก
ใช่ครับ
มันจะเสียเวลา
ต้อง เวลาที่ เราเก็บใช้นะครับ ก็ต้องพับมันเป็นระบบของเขา
จริงๆอันนี้คล้ายๆกับความถังอากาศนะ
ใช่ครับ
เหมือนพวกแบบถังอากาศไม่ให้มัน
ให้ระบบที่มัน
ใช่ 2 นาทีค่ะ
แต่ทีมชุดใหญ่ยังคงมีการนับเวลาอยู่นะครับการแต่งกาย
ค่ะ ก็จะมีเรื่องของการแต่งกายดูด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ น้ำมาแล้ว 2.30 2 นาที 30 2 นาที 30ค่ะ
สี่เหลี่ยมสีแดงอยู่ตรงกลางหลังคารถ ไม่เห็นสี่เหลี่ยมสีแดงเลย อยู่แล้ว อยู่โน่นอยู่ สีแดงเมื่อกี้ เละเฉย ป้าเข้าไปข้างใน
ภาพเป็นกันไฟเรียบร้อยครับลำดับต่อไป
นี่ก็มาศึกษาเพราะว่าฐานใหม่ แล้วไงต่อ เตรียมหัวฉีดไว้ อะไรหลุด ปืนหลุดปืนหลุดจากท่อ
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะฉีด ที่
ปืนหลุด ปืนหลุดหมุนเข้าไปใหม่ ปืนหลุดไปคนหนึ่ง มาแล้วโอเคต่อได้แล้ว ม่านน้ำได้แล้ว ม่านน้ำ ม่านน้ำมาแล้ว โอเค